คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับอ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับร้อยบนสองตัวกันบ้างนะฮะดับหลักร้อยบนเราเข้ามาดูกันก่อนหลักร้อยบนมันอยู่ตรงไหนนะ บางคนยังไม่ทราบนะจะได้ไปด้วยกันอันนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับ อันนี้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ ดับหลักร้อยคือนะครับคือคาดว่าตัวเลขที่เราคำนวณออกมานั้นนะครับสองตัวในหลักร้อย คาดว่าจะไม่ปรากฏในหลักร้อยบนนะครับเรียกจึงเรียกว่าดับหลักร้อยบนนะครับสำหรับท่านที่รู้แล้วก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าบางคนยังไม่เข้าใจนะฮะก็จะปรับพื้นฐานแล้วก็โรยไปด้วยกันนะโอเค ในสูตรนี้ก็เริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เช่นกันครับ เช่นเดียวกับดับหลักหน่วยล่างนะครับ ที่เดินโอเคนะครับ ดับร้อยบนสองตัวนะครับสิบเจ็ดงวดการคำนวณนะครับเรามาดูกันสิบเจ็ดงวดนะครับ ไม่รวมงวดปัจจุบันไม่รวมงวดที่เราจะคำนวณกันนะครับสิบหกพฤษภาคมหกสามครับที่ออกศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สองตัวล่างสอง สองครับ โดยที่เราใช้ในส่วนของหลักสิบลองหลักสิบของหลักสิบล่างครับ บวกด้วยหลักร้อยทั้งสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งครับสองบวกสี่เป็นหกครับหก หกบวกเจ็ดครับหกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดก็เป็น สิบสาม สิบสามเราก็ใส่สามตรงนี้เห็นไหมครับสามบวกแปดคงที่เป็น สามบวกแปด เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ดับสามและหนึ่งครับ เลขสามและเลขหนึ่งนะครับ เลขสามและเลขหนึ่งไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งมิถุนายนหกสามครับออกแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดสองตัวล่างออกสองสี่นะครับ หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกอีกเจ็ดคงที่ครับหกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกแปดคงที่ครับ สามบวกแปดก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับได้ดับสามและหนึ่งในหลักร้อยนะครับตามหลักร้อย ต่อมาครับ สิบหกมิถุนายนหกสามครับออกห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดสองตัวล่างออกหกสี่นะครับ นะครับสามและหนึ่งไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับในงวดถัดมาเห็นไหมครับ ตามทันนะ สิบหกมิถุนายนหกสามครับ หลักสิบล่างครับบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าที่หนึ่งครับ แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดครับสิบสี่บวกเจ็ดก็เป็น ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกแปดคงที่ครับเป็น เก้าได้ดับหนึ่งและเก้าในหลักดับหลักร้อยนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสามนะครับ เลขหนึ่งและเลขเก้าไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับ สามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสามครับ หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวล่างหนึ่งแปดบวกสาม แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบแปดใส่แปดแปดบวกแปดก็เป็นสิบหก ใส่แปดได้ดับหลักร้อยแปดและหกนะครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามครับออกไปเจ็ดสามสองแปดหกสองตัวล่างออกห้าสามนะครับ เลขแปดและเลขหกไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามครับ หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยสามตัวล่างที่หนึ่งห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดครับใส่เจ็ด เจ็ดบวกแปดคงที่ครับเจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปดก็เป็นสิบห้าใส่ห้าครับได้ดับเจ็ดและห้าครับ เจ็ดและห้าไม่ปรากฏในหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งงวดถัดมาครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามครับห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างออกเก้าสองครับ หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยสามตัวหน้าที่หนึ่งครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดคงที่ครับสิบแปดบวกเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าได้ยี่สิบห้าก็ใส่เฉพาะห้าครับ ห้าบวกแปดคงที่เป็นสิบสามได้ดับห้าและสามครับ สิบหกสิงหาคมหกสามครับ ออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งสองตัวล่างแปดแปดครับ ห้าและสามไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับในงวดถัดมา สิบหกสิงหาคมหกสามครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างออกแปดแปดครับ อ่ะเรามาดูนะครับ หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวล่างหนึ่ง แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดครับเป็นยี่สิบสองใส่สอง สองบวกแปดคงที่ครับ สอง สองบวกแปดคงที่เป็นสิบได้ดับสองและศูนย์นะครับในหลักร้อย หนึ่งกันยายนหกสามครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างเก้าแปดครับ เลขสองและเลขศูนย์ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสามครับเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างเก้าแปดครับ หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ด สิบหก เจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้ยี่สิบสามใส่สาม สามบวกแปดคงที่ เป็นสิบเอ็ดนะครับได้ดับสามและหนึ่งนะครับ สิบหกกันยายนหกสามออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดครับเลขสามและเลขหนึ่งครับ ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหมครับ สิบหกกันยายนหกสามครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดครับ หลักสิบล่างบวกด้วยหลัก ร้อยของสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งครับบวกกันห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ครับสี่บวกแปดคงที่ครับ สี่ บวกแปดก็เป็นสิบสองได้ดับสี่และสองนะครับ เรามาดูกัน เมื่อกี้ได้ดับ สี่และสองใช่ไหม หนึ่งตุลาคมหกสามครับเมื่อกี้ได้ดับสี่และสองนะ สี่และสองไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับในวันถัดมานะครับ หนึ่งตุลาคมหกสามครับ ออกแปดสามเจ็ดแปดเก้าสาม สองตุลาห้าเก้าครับ หลักสิบล่างครับ บวกด้วยหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบสอง บวกเจ็ด สิบแปดเป็นสิบเก้าใส่เก้าครับ เก้าบวกแปดคงที่ครับเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดได้ดับเก้าและเจ็ดครับ สิบหกตุลาคมหกสามครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตุลาออกสามแปดครับ เก้าและเจ็ดไม่ปรากฏในหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งครับในงวดถัดมาครับ สิบหกตุลาคมหกสามครับสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตุลาสามแปดครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับหลักสิบล่างครับบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวล่างหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกแปดคงที่เป็นเก้าที่ดับหนึ่งและเก้า นะครับในหลักร้อย หนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ หนึ่งและเก้าไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับ หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยทั้งสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดคงที่ครับห้าบวกเจ็ดก็เป็น สิบสอง สิบสองใส่สอง สองบวกแปดคงที่เป็นสิบได้ดับ สองและศูนย์นะครับ ต่อมา สิบหกพฤศจิกายนหกสามครับออกเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งสองตัวล่างสี่หกนะครับ เก้าเจ็ดสองหกหนึ่งสองตัวล่างสี่หกนะครับเราเข้ามาดูกัน เลขสองและเลขศูนย์ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนหกสามครับเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งสองตัวล่างสี่หกนะครับ หลักสิบล่างครับบวกด้วยหลัก ร้อยของสามตัวล่างหนึ่ง สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกแปดคงที่เป็นสิบสองใส่สองได้ดับสี่และสองนะครับ แป๊บนึงนะครับอันนี้ก็เป็นงวดของ หนึ่งธันวาคม หกสาม หนึ่งธันวาคมหกสามครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองตัวล่างออกแปดสี่นะครับ เลขสี่และเลขสองไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหมครับร้อยรางวัลที่หนึ่งเป็นเลขเก้า แล้วก็มาหากันต่อนะครับในงวดที่เรารอคอยแป๊บนะครับ เอ่อหลักสิบล่างครับ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าที่หนึ่ง แปด บวกศูนย์ก็ได้แปดถูกต้องไหม อ่ะแปดบวกด้วย เจ็ดแปดบวกด้วยเจ็ดก็เป็นสิบห้า สิบห้าใช่ไหมสิบห้าอ่ะใส่ ไปช้าๆนะครับ สิบห้าใส่ห้าห้าบวกแปดของที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสาม ก็ใส่สามใส่เฉพาะค่าท้ายเท่านั้นได้ดับห้าและสามในหลักร้อยครับ จากสูตรการคำนวณนี้นะครับนะ แต่ว่าเห็นไหมครับว่าสูตรมันไม่ได้นั่นเลยสูตรมันโอเคมาเลย ตั้งแต่นี้เลยนะตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามเลยนะครับถ้าคนที่ติดกดติดตามก่อนนี้จะจำได้นะครับแล้วสูตรได้ว่าเราเปลี่ยนแปลงสูตรอะไรไม่ได้นะครับเพราะ เรามีการทดสอบสูตรมาให้ดูก่อนแล้วนะครับ ว่าอันนี้ผมขี้เกียจเปลี่ยนกระดาษแล้วนะครับก็เลยใช้กระดาษแผ่นเดิมเลยก่อนหน้านี้มันจะเปลี่ยนกระดาษเรื่อยๆนะฮะ ผมก็เลยมันก็เลยกลายว่าตรงนี้มันก็เริ่มคำนวณให้ดูตั้งแต่สิบหกพฤษภาคมแต่ว่ามันเข้าตั้งแต่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะ ดับหลักร้อยบนสองตัวครับ ดับในหลักร้อยเท่านั้นนะสองตัว เออ เข้าใจดีๆ นะครับสิบเจ็ดงวดการคำนวณไม่รวมงวดที่เพิ่งคำนวณไปนะที่มันดับห้าและสามในหลักร้อย นะฮะ ก็ท่านใดกดติดตามไว้แล้วก็กดอย่าลืมกดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เมื่อสั่นกระดิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ขึ้น Facebook ตนเองให้หน่อย แล้วก็กดแชร์ลงในไลน์ได้ครับ ก็เพื่อนำเอาไปตัดเลขนะครับ กับสูตรที่ผมลงให้ก่อนอันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลงสูตรระยะยาวเพิ่มเติมให้นะครับ โอเคครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ปังๆรวยๆทุกท่านเลยครับ ในงวดนี้ขอให้มีเงินเที่ยวในช่วงปีใหม่กันนะครับ สวัสดีครับ